วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้แผลมีสภาวะที่ดี เหมาะแก่การงอกของเนื้อเยื่อ 2. ดูดซึมสารคัดหลั่ง เช่น เลือด น้ำเหลือง หนอง 3. จำกัดการเคลื่อนไหวของแผลให้อยู่นิ่ง 4. ให้ความชุ่มชื้นกับพื้นผิวของแผลอยู่เสมอ 5. ป้องกันไม่ให้ผ้าปิดแผลติดและดึงรั้งเนื้อเยื่อที่งอกใหม่ 6. ป้องกันแผลหรือเนื้อเยื่อที่เกิดใหม่จากสิ่งกระทบกระเทือน 7. ป้องกันแผลปนเปื้อนเชื้อโรคจากอุจจาระ ปัสสาวะ หรือสิ่งสกปรกอื่นๆ 8. เป็นการห้ามเลือด
ก่อนจะทำแผลให้ล้างมือก่อนเสมอนะคะ การทำแผลแบ่งออกเป็น 2 วิธี คือ 1. การทำแผลชนิดแห้ง Dry dressing ใช้สำหรับทำแผลที่สะอาด แผลปิด แผลที่ไม่มีการอักเสบ 2. การทำแผลชนิดเปียก Wet dressing ใช้สำหรับทำแผลที่มีลักษณะเป็นแผลเปิด แผลอักเสบติดเชื้อ ลักษณะของแผลที่จำเป็นต้องทำแผลชนิดแห้ง แผลแห้งคือมีลักษณะเป็นแผลปิด ไม่มีการอักเสบ และไม่มีสิ่งคัดหลั่งออกมาจากแผล มักเกิดจากของไม่มีคม บาดแผลที่ไม่มีรอยแยกของผิวหนัง อุปกรณ์ทำแผลชนิดแห้งประกอบด้วย ถุงมือสะอาด สำลี ชามรูปไต ถาดรองชุดทำแผล ปากคีบชนิดมีเขี้ยว ปากคีบชนิดไม่มีเขี้ยว แอลกอฮอล์ ผ้าก๊อซ พลาสเตอร์ทรานสปอร์
อย่างแรกนะคะ เปิดเซต พับผ้ารองถาดชุดทำแผล อย่าให้โดนเสื้อของเรา ระวังจะ contaminate เอานะคะ ใช้ฟอร์เซปกลางจัดถาดรองชุดทำแผลให้เรียบร้อย
จากนั้นเทแอลกอฮอล์ลงไปค่ะ
ใช้ฟอร์เซปกลางคีบฟอร์เซปที่มีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยว ตั้งไว้บนถาดชุดทำแผลที่ใส่แอลกอฮอล์ จากนั้นเก็บเซตไปที่เตียงของผู้ป่วย อย่าลืมถามชื่อผู้ป่วยก่อนนะคะ
เปิดเซต ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ แล้วบีบให้พอหมาด เช็ดชิดขอบแผลแล้วค่อยๆ เช็ดรอบๆ วงแผล ปิดด้วยผ้าก๊อซ ใช้พลาสเตอร์ทรานสปอร์ปิดตามแนวขวางของกล้ามเนื้อ ลักษณะของแผลที่จำเป็นต้องทำแผลชนิดเปียก แผลเปียกคือมีลักษณะเป็นแผลเปิด มีการอักเสบ มีสิ่งคัดหลั่งออกมาจากแผล เช่น เลือด หนอง เป็นแผลถลอก แผลถูกของมีคมบาด แผลไฟไหม้ แผลน้ำร้อนลวก แผลโดนทิ่มแทง อย่างตะปู มีด หรือเสี้ยนไม้ อุปกรณ์ทำแผลชนิดเปียกประกอบด้วย ถุงมือสะอาด สำลี ชามรูปไต ถาดรองชุดทำแผล ปากคีบชนิดมีเขี้ยว ปากคีบชนิดไม่มีเขี้ยว นอร์มอลซาไลน์ แอลกอฮอล์ ผ้าก๊อซ พลาสเตอร์ทรานสปอร์
อย่างแรกนะคะ เปิดเซต พับผ้ารองถาดชุดทำแผล อย่าให้โดนเสื้อของเรา ระวังจะ contaminate เอานะคะ ใช้ฟอร์เซปกลางจัดให้เรียบร้อย
แล้วใส่นอร์มอลซาไลน์ ระหว่างเปิดขวด ฝาขวดห้ามคว่ำเด็ดขาด ระวังจะ contaminate เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นเทแอลกอฮอล์ลงไปค่ะ ใช้ฟอร์เซปกลางคีบฟอร์เซปที่มีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยว ตั้งไว้บนถาดชุดทำแผลที่ใส่แอลกอฮอล์กับนอร์มอลซาไลน์ จากนั้นเก็บเซตไปที่เตียงผู้ป่วยได้เลยค่ะ
อย่าลืมถามชื่อผู้ป่วยก่อนเสมอนะคะ เปิดเซตใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์รอบๆแผล ระวังอย่าให้โดนแผลข้างใน ไม่งั้นอาจจะทำให้ผู้ป่วยแสบได้
จากนั้นใช้ผ้าก๊อซชุบนอร์มอลซาไลน์ บีบให้พอหมาด เช็ดในแผลให้สะอาด แล้วใช้ผ้าก๊อซชิ้นใหม่ชุบนอร์มอลซาไลน์ บีบให้พอหมาด แล้วใส่ลงไปในแผล
ในส่วนนี้ถ้าเจอเคสผู้ป่วยแผลใหญ่ ก็ใช้ผ้าก๊อซขนาดใหญ่ ถ้าแผลขนาดเล็ก ก็ใช้ผ้าก๊อซขนาดเล็ก
ปิดด้วยผ้าก๊อซ ใช้พลาสเตอร์ทรานสปอร์ปิดตามแนวขวางของกล้ามเนื้อ
คำแนะนำในการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการดูแลแผล 1. ระวังไม่ให้แผลถูกน้ำ 2. ไม่นอนทับแผล 3. หากเกิดอาการคันหรือแพ้พลาสเตอร์ ควรเปลี่ยนชนิดใหม่ 4. หากสังเกตว่าแผลมีอาการบวมแดง เริ่มรู้สึกปวดมากขึ้น ควรรีบมาพบแพทย์
ตัวอย่างการบันทึกสภาพแผล ทางกลุ่มขอเลือกเป็นแผลชนิดเปียก 1. ขนาดแผลความลึก ขนาดแผลยาว 10 เซนติเมตร แผลเปิดกว้าง 5 เซนติเมตร 2. ลักษณะขอบแผล ถูกของมีคมบาดเป็นแผลลึก ขอบแผลเรียบ ไม่บวมแดง อักเสบ 3. ลักษณะภายในแผล แผลสด มีเลือด ไม่มีหนอง ไม่มีกลิ่น